มาค่ะพี่ได้เวลาผัดกระเพรา เริ่มจากพริกแห้งก่อน 3 เม็ดนะคะตำพอละเอียดค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมไทยเท่านั้นนะคะ ใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็พริกขี้หนูจ้ะ ก็กะเอานะคะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะจ้ะตำแค่พอบุบๆ ไม่ต้องให้ละเอียด ถ้าได้ชื่อว่าผัดกระเพราก็ต้องเผ็ดร้อนสักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะมาทอดไข่ดาวกันก่อนค่ะหนิงจะทอดไข่ขาวก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ไข่แดงลงไปตรงกลาง เพราะว่าไข่ขาวเนี่ยมันจะได้กรอบก่อนนี้หนิงทำกินเองนะคะ
วัน
คนเดียวเห็นพริกเยอะๆแบบนั้นก็คือกินคนเดียวค่ะ หนิงเป็นคนกินเผ็ดอะค่ะ และนี่นะคะ ไข่ขาวเนี่ยมันกรอบขอบๆแล้วเห็นไหมคะ ไข่แดงก็จะเยิ้มๆน่ากินมากๆเลยค่ะ ตักผักไว้ก่อน คราวนี้นะคะ เทน้ำมันทิ้งนิดนึงเหลือไว้นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ ตามด้วยพริกตำของเราเลยค่ะ ผัดพอหอมนะคะ วันนี้หนิงใช้หมูสับกับเนื้อสับปนกันเอามาสับเองค่ะ มันก็ยังมีพังผืดติดอยู่ ก็เลยต้องเปลี่ยนตะหลิวสักหน่อยนะคะ ก็ต้องสับๆกันหน่อยละค่ะ เพราะว่ามันติดกันนะคะ พอน้ำจากเนื้อสัตว์เนี่ยมันออกมาแล้วอ่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ กลิ่นพริกกับกระเทียมเนี่ยจะซึมเข้าไปในเนื้อสัตว์ สูตรนี้นะคะ จะหอมมากหอมแบบหอมผัดกะเพราหอมเครื่องพริกแกงของผัดกะเพรา หลังจากนั้นก็จะเติมซีอิ๊วดำนิดหน่อยซีอิ๊วขาวเหยาะเดียว แล้วก็ซอสฝาเขียวเหยาะเดียว ตัดด้วยน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสสักหน่อยนะคะคลุกๆเขาให้เข้ากันค่ะแบบนี้นะคะ และนี่คือเคล็ดลับผัดกะเพราบ้านหนิงเลยค่ะ ตอนนี้ให้เปิดไฟแรงเลย แล้วก็ใส่น้ำปลาตอนสุดท้ายเราจะเหยาะน้ำปลาไปตอนสุดท้าย รีบผัด 2-3 ตลบแล้วตามด้วยกระเพราค่ะ ไฟให้แรงเลยนะคะ พอกะเพราสลบแล้วแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดกระเพราพี่ๆน้องๆคนไหนที่ชอบกินผัดกระเพราแบบแห้งๆที่มีกะเพรากับหมูสับไม่ต้องมีเครื่องอะไรเยอะแยะ แล้วก็รสชาติจัดๆเข้มข้นนะคะ บอกเลยสูตรนี้ค่ะ รับประกันความอร่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดกระเพราโอ้โห น่ากินมากๆเลยนะคะ เที่ยงนี้กินอะไรกันหรือยัง นึกไม่ออกก็ลองผัดกะเพรากันดูค่ะ ผัดกระเพราอาจจะเป็นเมนูสิ้นคิดของใครหลายๆ คนแต่หนิงจะบอกว่าผัดกระเพราเป็นเมนูที่ติดอันดับ 3 ใน 100 เมนูที่ดีที่สุดในโลกค่ะ มาภูมิใจในผัดกะเพราของชาติไทยกันค่ะ ว่าแล้วนะคะ ก็ขอซวบสักหนึ่งช้อนค่ะ ตักโชว์กันไปเลยจ้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ